เลขเด็ดปฏิทินจีนให้โชคให้ลาภเป๊ะทุกงวด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ปฏิทินจีน เป๊ะอีกแล้วนะคะ เป๊ะปังมาก งวดที่ผ่านมานี่ เข้าตรงๆเลยนะคะ57นะคะ งวดนี้เลขเด็ดปฏิทินจีนมีอะไรบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะมาแล้วนะคะ เลขเด็ดปฏิทินจีนนะคะ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นะคะ นี่เลยนะคะ เราจะค่อยๆซูมให้ท่านดูนะคะ เด็ดแค่ไหนท่านคงทราบนะคะ อย่างงวดที่แล้วนี่เข้าไปตรงๆเลยนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขที่เกี่ยวที่พันกันนี่ใครตีได้ก็เฮงนะคะ งวดนี้นะคะ เลขเด็ดปฏิทินจีนที่มันเกี่ยวมันพันกันอยู่เนี่ยนะคะ เรามองเห็นเป็นเลขนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆพิจารณา ค่อยๆจับคู่นะคะ อย่ารีบร้อนดูค่อยๆดูแล้วท่านจะเฮงนะคะ ซึ่งช่อง 3A ของเราเห็นเป็นเลขนี้นะคะ มีเลข2นะคะ เลข4เลข6เลข8เลข7เลข9นะคะ ท่านอาจจะนำตัวเลขทั้งหมดนี้ที่เห็นนี่นะคะ ท่านอาจจะเห็นแบบอื่นก็ได้นะคะ ซึ่งนำตัวเลขทั้งหมดนี้ไปจับชุด2ตัว3ตัวก็ว่ากันไปนะคะ แล้วแต่ ดุลพินิจของแต่ละท่านนะคะ ว่าท่านชอบตัวเลขเยอะหรือชอบตัวเลขน้อยนะคะ ก็ลองนำไปจับคู่ดูแล้วกันนะคะนำไปดูแล้วกันนะคะว่า มันเกี่ยวมันพันกันนี่มีเลขอะไรบ้างนะคะ ก็ค่อยๆดูค่อยพิจารณานะคะ ถ้าท่าน พิจารณาถูกก็เฮงนะคะ นี่เลยนะคะ เลขปฏิทินจีนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆถูกหวยทุกงวดนะคะ สวัสดีค่ะ